ที่ครับไปที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับโดยที่เทศบาลตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือเทศกาลชิมชากาแฟแลดอยหลวงเชียงดาวเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ตามโครงการท่องเที่ยวนวัตวิถีชิมของดีตำบลแม่นะ ที่สวนบัวชมพูณจอมคีรีเกษตรอินทรีย์ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นายรุ่งโรจน์ดวงดีนายกเทศมนตรีตำบลแม่นะจัดกิจกรรมเทศกาลชิมชากาแฟแลดอยหลวงเชียงดาวครั้งที่ 3 ตามโครงการท่องเที่ยวนวัตวิถีชิมของดีตำบลแม่นะโดยความร่วมมือของผู้ประกอบการชากาแฟในพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในพื้นที่และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในชุมชนพร้อมพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่สร้างโอกาสในการแสดงความสามารถและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของเยาวชนและประชาชนอีกทั้งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะครับสร้างความสมัครสมานสามัคคีและการให้ความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในตำบลแม่นะครับได้หลายมิติทีเดียวทั้งความรักความสามัคคีและสร้างเศรษฐกิจ